สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องระบบกระจายอำนาจกัน ลองนึกภาพโลกที่ไม่มีธนาคารควบคุมเงินทั้งหมดนั่นแหละ คือแนวคิดพื้นฐานไม่มีใครคนใดคนหนึ่งสั่งการได้ ทุกอย่างจะกระจายออกไปโลกคริปโต ให้คิดว่ามันเหมือนกับสเปรดชีตขนาดใหญ่ที่ใช้ร่วมกันทุกคนมีสำเนาดัง นั้นจึงไม่มีใครโกงหรือเปลี่ยนกฎได้ โดยที่คนอื่นไม่รู้ ทำให้ทุกอย่างปลอดภัยและโปร่งใส มากขึ้น ระบบกระจายอำนาจคือการคืนอำนาจกลับไปสู่มือของประชาชน เหมือนกับตอนที่คุณรู้ตัวว่าคุณทำขนมปังปิ้งเองได้ไม่ต้องง้อรูมเมทอีกแล้วแล้ว สิ่งนี้จะเกี่ยวข้องกับการสร้างรายได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่ Top Business Infinity จะเข้ามามีบทบาท โอเคทีนี้มาพูดถึง Infinity X Gold Matrix ลองนึกภาพพีระมิด แต่มันไม่ใช่ธุรกิจลูกโซ่แบบที่ป้าของคุณพยายามจะชวนคุณคุณเข้าร่วมนะ อันนี้เกี่ยวกับการสร้างทีม และเลื่อนระดับคุณเริ่มต้นที่ระดับหนึ่ง และเมื่อคุณชวนคนอื่นเข้าร่วมมากขึ้น คุณก็จะไต่ระดับสูงขึ้นไปเรื่อย แต่ละระดับจะปลดล็อกรายได้และรางวัลที่มากขึ้น มันเหมือนเกมแต่ได้เงินจริงอ่ะเหมือนกับว่าถ้าเล่นแคน Candy Crush แล้วได้เงินจ่ายค่าเช่าบ้านได้ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ มีฟีเจอร์อัปเกรดอัตโนมัติ ระบบจะทำงานให้คุณโดยอัตโนมัติ เลื่อนระดับให้คุณ เมื่อทีมของคุณเติบโตขึ้น เหมือนกับการได้เลื่อนตำแหน่ง ในขณะที่คุณกำลังพักร้อนอยู่ แต่จำไว้ว่าการสร้างทีมทีมที่แข็งแกร่งต้องใช้ความพยายาม ไม่ใช่แค่ชวนทุกคนที่คุณรู้จักแล้วหวังว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด คุณต้องมีกลยุทธ์ ทีนี้เรามาพูดถึง Auto Run Infinity กัน ฟีเจอร์นี้ออกแบบมาเพื่อทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น โดยการทำงานบางอย่างในระบบโดยอัตโนมัติเหมือนกับมีหุ่นยนต์ตัวน้อยทำงานให้คุณ Auto Run Infinity สามารถช่วยคุณจัดการทีมของคุณ ลงทุนซ้ำจากรายได้ของคุณ และแม้แต่เข้าร่วมโอกาสใหม่ๆภายในแพลตฟอร์ม มันเกี่ยวกับการเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด และหวังว่า จะเพิ่มผลกำไรของคุณด้วย แต่ใจเย็นๆก่อนนะ ถึงแม้ว่ามันจะชื่อ Auto Run ก็อย่าหวังว่าจะรวยเร็วโดยไม่ทำอะไรเลย คุณยังต้องใช้ความพยายาม ตั้งค่าเริ่มต้น และติดตามความคืบหน้า คิดว่ามันเป็นผู้ช่วยที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่เครื่องจักรผลิตเงินวิเศษ
พอซาวเปอร์เซ็นต์ มันอย่างนั้นเนี่ย
ส่วนที่สี่ถึงเวลาเงินทอง ระบบการจ่ายเงินอัตโนมัติแบบ Infinity โอเคมาถึงเรื่องสำคัญ การรับเงินระบบการจ่ายเงินอัตโนมัติแบบ Infinity ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้กระบวนการนี้ราบรื่นและโปร่งใส เมื่อคุณได้รับรางวัลผ่าน X Gold Matrix และ Auto Run Infinity ระบบจะคำนวณและแจกจ่ายการชำระเงินของคุณโดยอัตโนมัติ โครงสร้างการจ่ายเงินขึ้นอยู่กับระดับของคุณใน Matrix และกิจกรรมภายในทีมของคุณ ยิ่งคุณไต่ระดับสูงขึ้น และยิ่งสมาชิกในทีมของคุณ Active มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีโอกาสได้รับมากขึ้นเท่านั้น มันเหมือนกับธุรกิจขายตรงแบบหลายชั้น แต่หวังว่าจะไม่ใช่แบบลัทธิตอนนี้ สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือทำการวิจัยของคุณก่อนที่จะกระโดดเข้ามาตรวจสอบ ให้แน่ใจว่าคุณเข้าใจถึงความเสี่ยงที่เกี่ยวข้อง และอย่าลงทุนมากกว่าที่คุณสามารถจะเสียได้ นี่คือโลกคริปโตที่ที่โชคลาภสดางและหายไปได้เร็วกว่าคุณจะพูดคำว่าบล็อกเชนได้ ส่วนที่ห้ากระเป๋าเงิน คุณต้องมีเหมือนกับการเลือกซื้อรองเท้าที่ใช่สุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุด มาพูดถึงกระเป๋าเงินคริปโตกัน สิ่งเหล่านี้จำเป็นสำหรับการจัดเก็บสินทรัพย์ดิจิทัลของคุณอย่างปลอดภัย ให้คิดว่ามันเหมือนบัญชีธนาคารของคุณสำหรับโลกคริปโต เมื่อเลือกกระเป๋าเงินความเข้ากันได้เป็นสิ่งสำคัญ ตรวจสอบให้แน่ใจว่ารองรับสกุลเงินดิจิทัลเฉพาะที่ Top Business Infinity ใช้ อย่าเป็นคนที่พยายามยัดสี่เหลี่ยม ลงในรูกลมตัวเลือกยอดนิยม ได้แก่กระเป๋าเงินฮาร์ดแวร์ เช่น Ledger และ Trezor ซึ่งมีความปลอดภัยระดับสูงสุด คุณยังมีกระเป๋าเงินซอฟต์แวร์ เช่น MetaMask Trust Wallet ซึ่งใช้งานง่ายกว่า แต่มีความปลอดภัยน้อยกว่าเล็กน้อย จำไว้ว่าความปลอดภัยเป็นสิ่ง องค์สำคัญยิ่งในโลกคริปโตเลือกกระเป๋าเงินที่มีชื่อเสียง ดีเปิดใช้งานการตรวจสอบสิทธิ์แบบสองปัจจัย และเก็บกุญแจส่วนตัวของคุณให้ปลอดภัย เพราะในโลกดิจิทัลคุณคือธนาคารของคุณเอง